สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอลครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ วันนี้ไปเจอข่าวนี้รู้สึกภูมิใจยังไงไม่รู้ครับ สองสาวนักเตะไทยในลีกฝรั่งเศส คนเสื้อสีน้ำเงินครับ จณิสตา จินันทยา กองหน้าทีมชาติไทยครับ ของสโมสรโซโย และอีกคนครับ อันนี้ทีมเก่งเขาเลยครับ อลิซ สมบัติ ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสครับ เชื้อสายไทยของโอลิมปิกลียง เห็นภาพนี้แล้ว โอ้โห รู้สึกภูมิใจครับ ทีมโอลิมปิกลียงนี่เป็นทีมแนวหน้าของทวีปยุโรปเลยครับ สโมสรโอลิมปิกลียงนี่ มีนักเตะเชื้อสายไทยร่วมอยู่ในทีมด้วย และน้องจณิสตานี่ก็ทำผลงานกับโซโย่ได้ดีครับ ได้เป็นตัวหลักของทีมด้วยนะครับ ช่องอวยฟุตบอลหาข่าวแบบนี้มาฝากครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหน ขอแค่เป็นคนไทยครับ ผมหามานำเสนอทุกวันครับ